In the missing number.
อ่าโจทย์ให้ทำอะไรครับ
ให้เขียนเลขครับ
ให้เขียนเลขตรงไหนครับ
ช่องว่างครับ
ช่องว่างอ่าอ่าแถวแรกครับ เติมเลขอะไรดีครับ
ห้าสิบหกครับ
ทำไมเป็นเลขห้าสิบหกครับ
เพราะว่าข้างหลังมันเป็นเลขห้าสิบเจ็ดครับ
อ๋อ อ่ะเขียนเลยครับ ต่อไปเลยครับ
หกสิบครับ
เขียนเลยครับได้แล้วเขียนเลย
หกเอ็ดครับ
เขียนเลยครับ
หกสิบสองครับ
ครับ ทำไมหลังห้าสิบเก้าถึงเป็นหกสิบอะคะ
ห้าห้าสิบห้าแล้วก็หก หน่วยห้าแล้วก็เรียวหัว หน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหก
อ๋อโอเคอ่ะเขียน
หน่วยเจ็ดหน่วยแปดหน่วยเก้าแล้วก็จบเลย
ครับ